ดีครับ ตอนนี้เวลา 1 ทุ่ม 10 นาที ร้านพี่เปาปิดร้านแล้วนะครับ นี่ครับอั่งเปาพาณิชย์ นี่ครับ เดี๋ยวเขาจะ มาดูนะครับว่าเขาจะช่วย ป้าเขาปิดร้านหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ ไม่หมุนนะคะ ไม่หมุน ไม่หมุน หมุนทำไมอ่ะ หมุนน้ำแข็งทำไม
ปิดน้ำ แม่มันหยดเช้าเลอะเทอะ เละเทะหมด
นี่
ปิดฝาจ้ะ
ปิดวาล์วน้ำ เขารู้หน้าที่ปิดวาล์วน้ำ
อ๋อรู้หน้าที่เขาครับ นี่ครับ นี่ราคาขายหน้าร้านนะครับเพื่อนๆดูไกลๆสักเล็กน้อย
ร้านขายของชำ
เวลาตอนกลางคืนของชำนะครับ
กินได้ไหมลูก
นี่ครับ นู่นครับตรงไฟ ออกไปคือเป็นถนนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าเข้าทางนี้ก็จะเป็นในหมู่บ้านนะครับ ว่าง่ายๆก็คือเข้าไปอีกก็เป็นใจกลางหมู่บ้าน ตอนนี้เราถ้าพูดง่ายๆ
ประโยชน์
ถ้าอย่างกรุงเทพก็คือปริมณฑลนะครับ เส้นนี้ <laughs> นะครับ
ฟ้ามันรั่ว
อ๋อเขาเปิดลงไว้ระบายเพื่อซองให้มันแตก
เขาช่วยป้าเขาเก็บร้านอยู่นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เป็นงานของเขาทุกวัน
เอาไปไหนนะ
โน
เพราะว่าร้านพี่เปาปิดเร็วเพราะเขาอยู่ เส้นปริมณฑลหน่อยครับ ไม่ได้ท้ายหมู่บ้านนะครับ ท้ายไหม ต้นหมู่บ้าน แต่ว่า
จิ้มอะไรอ่ะ
ในกลางเมืองคืออยู่ข้างในไปอีก
น้ำหอย
พอเลี้ยวจากถนนใหญ่มาก็ บ้านพี่เปาเลย นะครับ เข้ามาไม่ถึง เขาเรียกกี่ร้อยเมตรอะไม่รู้อะ ประมาณเนี้ยครับ แถวนี้ถ้าดึกมากก็เหมือนเส้นป่าช้าร้างนะครับ รถผ่านเยอะแยะครับ แต่ไม่จอด
หมดเรียบร้อย
เพราะเขาจะเข้าไปข้างในหมู่บ้าน เดี๋ยววันไหนว่างๆแม็กกี้จะถ่ายรูปสี่แยกหมู่บ้าน พี่เป่าให้ดู นะครับ นู่นครับ
เพื่อนๆครับ อยากดูพี่เปารถเครื่องบินไหมมา
วัน
พี่เปามีเครื่องบิน
ชัวร์
ทำยากมาก นี่เครื่องบิน
เอาโชว์ค่ะ
ดูนะ
ไหน
เดะ ดูนะครับ
อากาศบ้านนอกตอนกลางคืนก็จะ เงียบๆหน่อยนะคะ แล้วก็เย็น วันนี้อากาศเย็นนะครับ ฝนตก ก็เลยตกเย็นมาก็เลยเย็นหน่อยเห็นเขาบอกพายุจะเข้า นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์พี่เปาก็ไปโรงเรียนแล้ว ตัวนี้ชื่อแพนเค้กนะครับ แพนเค้ก
บักเค้กเรา
เขาหัน เขาเป็นผู้หญิงนะครับ <laughs> อย่าว่าเค้ก
สีเตะ นี่
แพนเค้กแพนเค้ก แอะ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 
เค้ก
ค่ะ เดี๋ยวเขาเรียกเขามาต้องมีแอะแอะด้วยนะครับถ้าเรียกเค้กเฉยเขาไม่ค่อยมา ดูพี่เปาเรียกเขาจะโชว์เรียกครับ พี่เปารถพี่เปารถเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยอย่าอยู่เส้นขาวมากเข้าไปอีกเข้าไปอีกเค้กรถรถรถ พี่เค้กเข้ามา
เครื่องบิน จะไปเจอ
ปิดประตูยังไง
เค้กเข้ามา
ปิดประตูหน้าร้านครับกรงเหล็ก
เค้ก เค้ก เค้ก
อยู่กับพี่เค้กนั่นแหละไม่ต้องเข้าบ้านหรอก
เป้ายิงเลยแม่
เค้กพี่เปาจะนอนแล้วเด้อ นี่ฮะ ลมเย็นอยู่แล้วฮะ
ราจาริยา
ปิดไฟแล้วครับ
คุณนุตตารา ป้าครับทำไมอันนี้มันเล่นยากจัง
ไปแล้วครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ
อะไรเรื่องยาก
ฝากกดติดตามอะไรครับพี่เปา
ป้าครับ ฮะ
ฝากกดติด
กดช่อง BABY อั่งเปาแล้วก็ทาง Facebook และ YouTube ถ้าชอบคลิปพี่เปา ส่งของเล่นร้านไอติมมาให้พี่เปาและพี่เปาจะทำช่องคลิปยาว ต่อไป
โอ้จักอะไรโอเคครับฝากกดติดตาม ทาง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับชื่อช่อง BABY อั่งเปาทั้งคู่นะครับไปแล้วนะครับเอาพี่เปาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครั
หิวน้ำ
บ